สวัสดีค่ะ ตรีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางเต็นท์นะคะมีโปรโมชั่นร่วมกับทางธนาคารนะคะทำสัญญาและรถอนุมัติผ่านวันนี้จนถึง สิบห้า กันยา หกห้า นะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะรับสิทธิ์นะคะขับรถฟรี เก้าสิบ วันได้เลยค่ะ เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถนำรถไปใช้งานก่อนนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องผ่อนชำระได้ถึง สาม เดือนเลยนะคะ สนใจนะคะเข้ามาเลือกชมมาทดลองขับได้เลยค่ะ คันที่จะพาชมในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาสีขาวค่ะ วันนี้พามาชมรุ่นประหยัดดูนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านนอกกันก่อนเลยค่ะ นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งานค่ะ รถสวยๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขนาดเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ดูนะคะ รอยสี รอยมาร์ก อยู่ชัดเจน ครบทุกจุดค่ะ นะคะ หมายเลขตัวถังค่ะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ นะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ ฝากระโปรงใหม่กริบเลยนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ที่สภาพดีมากๆค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในค่ะ แต่งใหม่ทั้งคันค่ะ นะคะ ใส่เป็นผ้าม่านรอบคันค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นโทนสีโอรสตัดดำค่ะ นะคะ ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับอุณหภูมิ ปุ่ม ปรับระดับไฟนะคะ แล้วก็มีที่เล็กๆเก็บของอยู่ด้านบนค่ะ มีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เวลาที่ต้องการแสงสว่างด้านหน้านะคะ ก็เปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ เครื่องเล่นนะคะ ลงเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ เครื่องนิ่งมากเลยค่ะ นี่นะคะ สภาพเครื่องดีมากๆ พร้อมใช้งานค่ะ ปูพื้นใหม่ค่ะ คอนโซลนะคะ แบบมีไฟค่ะ คอนโซลนี่แข็งแรงสามารถนั่งได้ค่ะ คันนี้นะคะ เราจะเน้นพื้นที่ในการใช้งานนะคะ เราลงเป็นเบาะสี่แถว สิบสอง ที่นั่ง เป็นเบาะเต็มค่ะ เป็นสีโอรสตัดดำ เบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์นะคะ จะใช้รับจ้างหรือในครอบครัวก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีพื้นที่ในการใช้งานนะคะ จำนวนหลายที่นั่งค่ะนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ หลังคาแต่งใหม่ทั้งคันนะคะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่นะคะ เป็นหลุมเดียวค่ะ เป็นลายท้องฟ้านะคะ เป็นลายลูกโลกค่ะ ระบบไฟนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ มีให้ทั้งหมดเจ็ดสีเลยค่ะ นะคะ ไฟด้านในสว่างมาก โอรสตัดดำทำให้ภายในนะคะ ดูโดดเด่นมากเลยค่ะ นะคะ ทีวีนะคะ ทีวีจอพับ สิบเจ็ด นิ้ว มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ ภายในก็หุ้มหนังรอบคันผ้าม่านอย่างดีเลยนะคะ รอบคันค่ะ นะคะ สีขาวสะอาดตาค่ะ นะคะ ทะเบียนก็สวยค่ะ นี่นะคะ ลงรถสายเป็นตู้ซับอะคริลิก ดอกสิบนิ้ว เบาะด้านหลังนี้เป็นเบาะสี่เต็มนะคะ เนี่ยค่ะ พับสามารถพับเก็บนะคะ ด้านข้างเพื่อวางสัมภาระได้ ถ้ามีผู้โดยสารก็สามารถนั่งได้เต็มนะคะ ลงเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ เป็นไมโครบัสหลังนะคะ ลงให้ใหม่เลยค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ราคาตามที่ลงไว้ด้านล่างนี่เลยค่ะ ได้รถสวยๆ สภาพดีแต่ง วี ไอ พี แบบนี้ไปใช้งานกันนะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะดูรายละเอียดข้อมูลรถคันนี้นะคะ คลิกที่มุมขวานะคะ มุมขวาสามเหลี่ยมได้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ค่ะ นี่นะคะ พวงมาลัยใหม่มากนะคะนี่ค่ะ พวงมาลัยใหม่มาก ดูการใช้งานค่ะ ประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะคะ ลงเป็นเครื่องเล่นจอใหญ่ๆให้เลยค่ะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ค่ะ พร้อมใช้อีกคันหนึ่งนะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ